แต่ว่าเป็น Q-Switch ตัวใหม่ของ
ยี่ห้อ
Quanta เหมือนกันชื่อรุ่น Chrome ครับ
Quanta Chrome อ่า
ตัวเด่นๆ หลักๆ ตัวนี้ก็คือเขาสามารถที่จะยิงไปทั้ง Q-Switch แล้วก็เป็น Long Pulse ได้ แปลว่าในเครื่องเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะทำเรื่องของการรักษาเส้นเลือดแล้วก็เม็ดสีรอยสักไปพร้อมๆกันครับ
นะ อ๋อ นี่ก็คือเป็น
ใช่มี double pulse แล้วก็เขาจะมีหัว handpiece พิเศษที่เปลี่ยนเป็นหัว หกเก้าสี่ ได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนที่ตัวซอสข้างใน แล้วก็ความยาวคลื่น หกเก้าสี่ ที่เป็น third wavelength ตัวนี้ไม่มี consume เหมือนพวก handpiece ได้อื่นๆ แต่ผมว่าจุดเด่นอีกอย่างที่น่าสนใจก็คือ spot size เนี่ยครับ ได้ปรับได้ตั้งแต่ สอง จนถึง แปด แต่ว่าปรับได้step ทีละ ศูนย์จุดสองห้า มิล
อ
หมายความว่าโดยปกืติเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยสังเกตไหมครับ
ม อ่าฮะคือแบบว่า
ปกติเราจะเป็น สอง สาม สี่ ใช่ไหมครับ
สี่
แต่เนี้ยเรา สอง เราเป็น สองจุดห้า
ก็จะ precise กับ lesion ได้มากกว่า
ก็ได้ เนี่ยสองจุดสองห้า สองจุดเจ็ดห้า เคยรู้สึกไหมครับว่า เอ๊ะทำไม solar lens อ่ะไซส์ประมาณเนี้ย เราไม่มีไซส์ที่แบบ เอ้ย ไอหัว สาม ก็เล็กไป ไอหัว สี่จุดตัวนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย
พูดมันขายแบบอะไรนะจอร์จมันยอดมาก
เนี่ย สมมติว่า อ่ะ สมมติว่าเนี่ยผมสามารถ
เออขายเก่งเลย
ปรับตัว aiming beam เนาะให้เล็กลงเนี่ย
อ่า
ใหญ่ขึ้น
อ่า ให้เหมาะกับ lesion
ใช่เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่แค่แบบ สามที่จุดห้าหก เนี่ย ผมปรับทีละนิด
อืม
ทีละนิด
เพราะว่า
ทีละนิดได้เลย
สมมติถ้าใหญ่ไปขอบขอบก็อาจจะกลายเป็นรอยดำอ่า
ถูก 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 เพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นตัว Q-Switch เครื่องแรก ๆ เลยที่สามารถที่จะปรับเนี่ย spot size ให้ใหญ่ขึ้นทีละนิด คือปกติเรายิง
นี่
max สุดก็สิบเฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับ
นี่นี่นี่ จุดเด่นของเขาอีกอันหนึ่งคือ
ตอนนี้ไปถึง ยี่สิบเฮิร์ตซ์
ยี่สิบเฮิร์ตซ์
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันไปได้
อ๋อแล้วก็
ไกลกว่า
สรุปว่าเนี่ยของเขาคือเฮิร์ตซ์ได้เยอะมาก แล้วอีกอันหนึ่งคือ
ใช่
spot size
spot size ปรับได้ทีละศูนย์จุดสองห้า
ปรับละเอียด
มิล
ศูนย์จุดสองห้า ดังนั้นมันจะโฟกัสกับพวก
ละเอียดมาก
solar lens อะไรฮะ มันจะได้พอดี
ใช่
มันจะได้ไม่ดำ
ใช่เหมือนเราอยากได้แบบใหญ่ได้เล็กอะไรอย่างเงี้ย คือเป๊ะกับเป๊ะกับ lesion เลย
อืม
ผมว่าก็ตัวนี้เป็นอะไรที่ที่ที่ดูดีครับแล้วก็น่าสนใจ
อันนี้เขา ผมว่าเป็นการพัฒนวัตกรรมที่พัฒนา
ใช่ครับ
แต่หัวแอบหนักนิดนึง
ใช่
ก็คงแบบว่าต้องปรับอะไรเนี่ยหนักนิดนึงนะ
เพราะว่าเพราะว่าการการใช้เลนส์ตัวนี้เวลาปรับเนี่ยครับ บางทีมันจะทำให้ beam homogeneous เนี่ยเสียไป แต่ของ Quanta เนี่ยเขายังคงความ homogeneous ของ beam ได้อยู่ โดยที่มีการปรับตัวเล็ก มันไม่ใช่แค่ ศูนย์จุดสองห้า แล้วมันไม่ขึ้นตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องเขาก็จะคำนวณ maximum fluence ให้จากตัว spot size ที่มันคำนวณอีกที
spot size อื ม
อ่า อันนี้มันมันแม่นยำตรงนี้ผมว่า
คือค่อนข้าง เออ อันนี้ อันนี้คือไม่ไม่ค่อยเห็นการพัฒนาในแง่ของปรับ spot size กับเฮิร์ตมานานละ
ใช่ ใช่ ใช่